เดี๋ยวผมจะเปิดเสียง skill ให้ แล้วให้พี่ทายว่ามาจากตัวละครหรือว่าฮีโร่ตัวไหน
สั้นไปไหมพี่
อ้าวเสียงเนี่ย
Slayer ครับผมหรือ Lina ครับ
อีผิดครับ
อ้าว สมแล้วที่เป็นอดีต pro player โคตรตึง
เดี๋ยววันนี้เราจะมาทดสอบความเป็นกูรู pro player Dota ทู ของคุณนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเสียง skill ให้
เปิดเสียง skill
แล้วให้พี่ทายว่ามาจากตัวละครหรือว่าฮีโร่ตัวไหน สิบข้อ คุณคิดว่าคุณจะทำได้กี่ข้อ
ถ้าเป็น rov นะผมตอบเลยสิบข้อสบายแต่เป็น .A ที่เล่นจริงจังล่าสุดประมาณสักโห หกเจ็ดปีที่แล้วน่าสักสักหกแล้ว
โอเค พร้อมไหม
เอา
เสียงแรกมาเลยครับ
Juggernaut สวิตท่าแรก skill หมุนครับ
น้องนะครับ ถูกต้องนะครับ อ่ะ ตัวที่สองพร้อมไหม ตัวที่สองมาครับ
สั้นไปไหมพี่
อ้าวเสียงไง
ขออีกรอบเลย
อ่ะขออีกรอบขออีกรอบ
ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากเลย
ให้ใบไหม
มีมีใบไหมพี่
มีใบ ตัวเนี้ยเป็นฮีโร่
ปวด
ไม่ใช่เสียงจากคลิป
ปวดหัวเลยวะ คีมีเสียงด้วยเลยพี่ถ้าผมเดามั่วๆนะผมอาจจะเดา เอ่อ Faceless Void
เป็นคำตอบที่ ผิดนะครับ Luna อ่ะ ตัวที่สามครับ มาครับ
เชียบเดโมมอครับผมผมแซดเอ็กสี่ปับปับปับ
ถูกต้องนะครับโอ้โห เกมเก่าเลย
ตึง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 เอาโดน
แล้วก็ฟีน
อ๋อ Shawdow Fiend อ๋อ
เดวมอนโดต้าหนึ่งเลย อ่ะ ตัวที่สี่ครับ ไปครับ เฮ้ย ต้องรู้แล้ว
มันต้องเป็นตัวที่แบบใช้ประเภทอาวุธทันสมัยพี่พวกปืนปืนระเบิดระเบิดใช่ไหมถ้าปืนระเบิดระเบิดกบมิทิชี่ครับ
ถูกต้องครับ
เอาไม่ถูกเลย
ผมรู้ได้ไงวะ ข้อที่ห้าครับ มาครับ
Axe กับผมกด skill คอเฮ้ย
ถูกต้องนะครับผม
Prove yourself!
สมแล้วที่เป็นอดีต pro player โคตรตึง
ตัวต่อไปยากมาก
ยากมากเลย
ยากมากเลย มาครับ
อะไรวะ
ใบให้ กดรัว
ขอรู้สึกเมื่อกี้เหมือนมีคนสั่งขี้มูกพี่ อ๋อแล้วมึงสั่งขี้มูก Bristleback ครับผม
ๆถูกต้องนะครับ
<laughs> ถ้าสลัดขนใช่ไหมพี่
ได้ครับ
ตึงวะ
ตัวต่อไปครับมาครับ
Faceless Void ครับผม
ถูกต้องนะครับ
นี่บอกเลยคลิปนี้ล้างอายคลิปที่ผ่านมานะผมนะ
Foreseen is forearmed.
อีกสามตัวครับ ตัวต่อไปมาครับ
What skill มันยาวจังวะ
ผมใบ้ให้ไหม ตัวนี้เนี่ยเป็น meta มาเป็นระยะระยะ มักจะมีเป็น meta บ่อย
ขอขอขออีกรอบขออีกรอบพี่รอบ เชี่ยมันขึ้นมาในหัวผมว่าถ้าผมได้รู้เฉลยผมต้องกำหมัดแน่เลยตัวอะไรวะ
ๆเออเอาไว้ ดักฆ่าเคอเรียได้บ่อย
อ๋อ Nature's Prophet ใช่ไหมพี่ไอ้ต้นไม้ว้าแบบ ยู
ๆถูกต้องนะ
เออ
อ่ะอีกสองข้อสุดท้ายครับมีเดิมพันไหม
มีเดิมพัน
เออ
พี่พี่อยากให้ผมทำอะไรเนี่ย
วิดพื้นข้อละสิบทีถ้าสมมติว่า
คอละสิบที พี่ดูแขนผม
ถ้าคุณตอบถูก คุณชี้ใครมาวิดพื้นตรงนี้ก็ได้สิบที แต่ถ้าคุณตอบผิดคุณต้องวิดพื้นสิบที
ผมพูดตรงนี้นะครับ ผมจะชี้พี่เขาด้วยนะครับ <laughs> ไม่ผมทำถูก
ได้ มา ไม่ใบ
อ้าวอ้าวโอ้โอ้เป็นตัวเองโดนไม่ไหวเลย ขอขอขออีกรอบ มันมันขึ้นมาในหัวแต่ผมว่ามันไม่ใช่
ไม่ให้อ่ะ มีอยู่ตั้งแต่โดต้าหนึ่งแล้ว
แม่งเป็นร้อยตัวพี่ อ๋อ Slayer ครับผมหรือ Lina ครับ
อี ผิดครับ
อ้าว
Riki ครับผม
อ๋อ Riki skill สอง blink กูถามจริง
ตัวสุดท้าย
ผมจะให้ผมจะให้พี่เขามาเป็นเพื่อนผมทุกคนนะพี่พร้อมกันนะ
อ่าได้มา
Death Prophet นะผมผีปล่อย ulti
ถูกต้องครับผม
ไม่โดนคนเดียว
คุณทำได้เจ็ดข้อจากสิบข้อครับผม คุณมีพื้นสิบทีผมมีพื้นสิบที
แม่ตอนแรกผมนึกว่าแบบทีมงานทุกคนวินหมด
เฮ้ยแต่แขนผมเจ็บอยู่อะ
ผมผมผมเมื่อกี้ผมปวดหัวแล้วเกือบเกือบอ้วกอยู่
เสมอกันไหม
สภาพ gamer จะเป็นงี้แล้ว โอเคไหมหนึ่งสองหนึ่ง ไอ้ลงก็ลงได้ทุกคนไอ้ตอน
สิบโอเค
เอ้ยโอเคสิบแล้วใช่ไหม
สุดยอดนะครับ
สี่แล้ว
ก็สรุปแล้วคุณเป็นเซียนเกมตัวจริงครับผม